ค่ะกับเช้าวันใหม่นะคะของวันนี้นะคะ อ่าด้านล่าง ข้างหลังตรงนู้นนะคะก็จะเป็นหนองน้ำที่เราจะไปดูเขาจับปลากันวันนี้นะคะก็มีนักหาปลาเยอะมากนะคะจากที่เมื่อวานเราไป ดูพี่ๆเขาตั้งจำเนาะแล้วก็ เอาเรือลงนะคะวันนี้นะคะ เรานะคะก็จะลงไปดูพี่เขาด้านล่างตรงนู้นกันนะคะว่า วันนี้เขาจะได้ปลาอะไรกันบ้างในหนองข่วงที่นี่นะคะนี่แหละค่ะแล้วก็เมื่อคืนนะคะเราก็ตั้งแคมป์ปิกนิกนะคะอยู่กันที่ลาน กลางบ้านนะคะของชาวบ้านเขาที่นี่นะคะอยู่บนเนินดอยโอ้โหวิวบรรยากาศนะคะ รอบๆนะคะ สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักนะคะเราก็จะต้องแบบเก็บของเนาะแล้วก็เตรียมที่จะลงไปด้านล่างไปดูเขาเอาปลากันนะคะตอนนี้ก็เพิ่งตื่นนอนอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเรานะคะก็จะต้องแบบเก็บของอะไรเสร็จแล้วก็ไปดูเขาข้างล่างกันนะคะ ตอนนี้เราจะไปหาเจ้าของบ้านเนาะ ไปไปขอบคุณเจ้าของบ้านก่อนนะคะ สภาพแบบตอนตื่นนอนกับตอนนี้ <laughs> คนละคน ไม่ใครจะมาสวยตลอดเวลาตื่นนอนมาก็แบบ
เอ้า
มีคิ้วมีตามีปาก
มาเคยหันละครช่องเจ็ดกะ
เออนางเอกงามตลอดเวลา อันนี้ฉันไม่ใช่นางเอกฉันเป็นนางลุย
อีกตื่นมาปุ๊บ
นางลุยได้ทุกเวลา
โอ้โหเชิดชายลืมนอน
อันนี้มจะอาบน้ำนะเนี่ยเนี่ยสองคนนี่นะเนี่ย
อาบ
อาบที่ในชุดเดิม อันนี้ก็ชุดเดิมน้ำก็มาอาบสักคน
ทัวร์ไม่อาบน้ำ
ว่ามาอาบน้ำนี่
ชุดนี้ใส่ซ้ำเนาะ
หืม
ใส่ซ้ำ
เอ้า ถามคนดูอ่ะ คนหู้เลยว่าใส่ซ้ำคน
เลี้ยวนี่ใช่ไหมครับ
จะมาอยู่ตัวเหรอ
ครับพี่เลี้ยวเลี้ยวซ้ายนี่ก่อนก็ได้ครับพี่ ซ้ายนี่ก่อนก็ได้ครับ
อาบน้ำเราใส่ซ้ำไงเพื่อให้เป็นอ่า
เลยเนาะ อ๋อมีขายเนื้อ
หรือว่าไปกาดนัดนี่
ฮะ
ไปกาดนัดเหรอกะ
กันนัดมีจังใด
กาดนัดที่บ่อป่าปุ่นแน่
เออปอว่าขายของเออ
ไปขายของกาดนัดนู่นกะ
บ่ฮู้ปอว่าไปขายของไอ้นะ
หวัดดีแม่กันน้อง
ฮะ ไปจังใด
หวัดดีแม่กันแม่มี
ต้องถามปะทอกะมันว่าไปขายของไอ้น้ำเจ้านะ เอ้ยไปขายของพุ่น อ้าวโมโห อยู่ตังใดกัน
โอ้พ่อครับลงมาแล้วนะครับ
ครับ
ไปแล้วพึงไปทางใดเหรอครับนี่
กำลังอาบน้ำ
อ๋อ ก็นึกว่าไปขายของ
อ๋อ
ออกมาแล้ว
อ๋อไปมาแล้วครับ
เจ้า
ครับ นะนะ
ครับ
กลับบ้านกำลังอาบน้ำอยู่ครับ
อุ้ย
ของตกไปอย่างโอ้โห
อืม
ต่อเรื่องตรงไหนเนี่ย
พ่อไปทางใดต่อนะครับ
มันนี่อะไรไปไหน
ครับ
คุณจะไปเพราะเขาก็ลงแล้วครับ
ลงแล้วครับต่อตั้งแต่หกโมงแล้วครับ
เออ
ผมลงไปพอ
เป็นปีตัว
ท่าก้อนท่าก้อนนี่มีใครท่าแล้วนี่ลงกันหมดแล้วนี่
มีไปท่าลงกันลุ่มๆนะครับ
ถึงหมดเลยเขาใจตัง ท่านเขาอาบน้ำมัน
ครับ
อืม
นั่งทางตรงแบบ
อาบน้ำอยู่กะ
นี่บอกรถเขาไว้ไหนนะอยู่นานแล้วกัน
นั่งไหนทำกะ
ไปทางใดละมู่นะรถดีๆเขา
ไปพอแล้วแม่อย่างกินอ่ะ
โอ้โหตำน้ำพริกอ่อง
จ้ะต้อยกันจ้ะ
อ๋อซอยจีนก่อน
เลิกการมาขายขายของกันไหม
คนหลายก็เจ้าแม่กัน
โอ้พระเจ้านี่เงียบขนาด
โอ้ไปอยู่ตังใดกันหมดหมู่เนาะคนเนาะ
โอ้ไปอยู่คนกัน
อยู่หนองปลากันหมดแล้วมั้ง
อ่าไปไปหนองกัน
เตียงคืนมันจะบอกฟังตีห้าก็บอกฟังเตื้อฟังเตื้อก็ลงมาแล้วนะ
อ๋อ เป็นปลาแต่ว่าเขาได้ยินทีนะ
ครับ
แต่แม่ยกเขาเนี่ยมาแต่ได้ยินอย่างนั้น
ม่วนอยู่
ม่วนอยู่
ไปขายของไหนน่ะ
ไหน
ไปขายของไหน
เนี่ยการเนี่ยกะ
แม่ แล้วปอบไปไหน
ตอนที่เดินทางมานี่นะคะ ก็เห็นแบบ ชาวบ้านบางส่วนเขาก็ ได้ปลากันจำนวนเยอะอยู่นะคะ เมื่อกี้นี่เห็นแบบเป็นปลานิลโหตัวโตมากเลย ชาวบ้านบางส่วนก็ทยอยกลับกันบ้างแล้วนะคะ ได้ปลาตัวใหญ่มากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูก่อน ก่อนที่เราจะเข้าหนองเนาะ ตัวใหญ่ขนาดอะ ไปดู เออ ตัวใหญ่ขนาด นู่นนู่นนู่นปลา นี่ค่ะทุกคนปลานิลนะคะ ตัวใหญ่มากเลย อันนี้จะปิ๊กกันแล้ววะได้นี่เจ้าแม่ โอ
ติ๊กอะ
้
พอละ
พอละกะ ตัวใหญ่ขนาดนั้นเนี่ยเนาะ อันนี้ลงจำกันเนาะเจ้า
จำ
อืม ฝากตั้งเลยเจ้า อ่า นี่ค่ะทุกคน ดูรอบหนองนี่นะคะ แบบโอ้โห ตอนนี้นะคะ นักหาปลาของเรานะคะ เยอะมากเลยค่ะ แล้วก็แบบได้ปลากันเยอะมากเลยนะคะ นี่ค่ะ มีทั้งจำทั้งแหนะคะ ได้ป่าพองหรือยังเจ้าแม่ ยังเลยเจ้า อืม เจ้า
ป่านนี้นี่
ไอ้ได้ป่าหรือยังเจ้า <laughs> ชาวบ้านก็จะออกมาหาปลากันเยอะนะคะ วันนี้เขาก็เปิดหนองที่นี่นะคะ ได้ปลากันพองหรือยังเจ้าวันนี้
ในป่านี้ครับ
ได้ปลานิ้นอ๋อ ได้กิโลแล้วเจ้า ประมาณกี่กิโลไอ้ได้ ตัวใหญ่อยู่เนาะ <laughs> ปลานิลนะคะ ส่วนมากในบ่อนี้เห็นจะเป็นปลานิลเยอะเลยนะคะ ปลาชนิดอื่นนี่เรายังไม่เห็นกันเลย เราไปดูข้างล่างกันนะคะ ปล่อยลงไป อึ๊บ ว้าว
หลายนี่ครับ
เดี๋ยวเราไปดูปลากันนะคะ โอ้วันนี้มาจากที่ไหนกันเนี่ยเจ้า
ป้นครับมาจากป้นหลายจังหวัดครับ
อ๋ออาอยู่ที่ไหนนี่
อยู่เชียงรายครับ
อยู่เจียงไฮ้ปุ่นเนาะเจ้า โอ้ทุกคนดูปลานะคะ
ปลาหน่อย
โอ้โห แบบเยอะมากเลยนะคะเนี่ย
เยอะมาก
ปลาอย่างอื่นนี่คือเรายังไม่เห็นกันเลย อึ๊บ แป๊บหนึ่ง อึ๊บ
กิ้งตกน้ำ
<laughs>
ลบลบลบ
โอ้
ทางนู้นเยอะเยอะอืม
เจ้า
ตัวใหญ่
ป่านี่ในนี่บ่ตัวใหญ่ขนาดเลยเนาะเจ้า <laughs> ปลา อันนี้ป่าอย่างนี้เจ้าปี
ปีกเจ้า
อย่างก็ค่ะ
ปลาปีก
ปลาปีก อ๋อ โอ้ ดูปลานิลนะคะ นี่นะคะ ได้อีกแล้วค่ะปลา อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าต่อ
ปลาดุกตัวใหญ่ๆ
ปลาใหญ่มาก
แต่แค่เขาจับปลาดุกมาได้คนที่ลงจำอะ
โอ้ นี่ไง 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 โอ้ เดี๋ยวดูดูดู
ตัวโคตรใหญ่อะ
ปลา ใช่ใช่ ใหญ่มากเลย อันนี้ปลาอย่างนี้เจ้าปี
ป่าก็โหจะเอ๊ะ ป่าก็ ป่าบ้านเนาะ
โอ้
ปลาตัวนี้ใหญ่สุดในป่านี่ละ
ป่าเหมือนกันลูกป่าบ้านนี่ป่าเน้น
อืม ตัวใหญ่มาก คือแบบว่าตอนนี้นะคะ ได้ปลาจำนวนเยอะมากนะคะ แล้วก็ขึ้นมาขายกันข้างบนเลยนะคะ โอ้ เห็นปลาตัวนี้ใหญ่มากเลยค่ะทุกคน โอ้ยเนี่ยนะคะ
ตัวนี้ใหญ่
ใหญ่มาก
เราพูดตั้งได้ไป
สองตัวนี้ใหญ่สุดอะแม่
เออ ใหญ่มาก เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้มาคนนี้ที่ผมกันเหี่ยวซะแล้วเนี่ย
ปีนี้ป่าอย่างนี้เจ้าตัวใหญ่ๆนี่โอ้ป่าในเลยเจ้า
ปลาในเจ้า เจ้าหันปลาบึกใหญ่ล่ะ
ยังเลย
กูไหนปะเนี่ยลายสลาฮันเนอร์ไปเอวพอเลยตัวไทย
อ๋อลายสารานี่นะเจ้า
เออ เขามัดไว้ฮะตัวไปสาวก็รู้
อืมตัวซาโกโลเลยเจ้า
เจ้าลองไปพอเด้อฮะ
ตรงตรงไหนอะคะปีลายสารา
เนี่ยเนี่ยลายสลาเนี่ยเขามัดไว้ตีเหือจอเท่านั้นฮะเนาะ
อ๋อเจ้า
ไปเอวพอเลย
ค่ะด้านล่างนี่นะคะก็เป็นทีมงานนะคะห้าคนเมืองนะคะสามารถติดตามได้นะคะเนี่ยอยู่ด้านล่างกันเสื้อสีทีมเดียวกันหมดเลยนะคะ
งานค่ะคนเมืองค่ะ
ทีมงานห้าคนเมืองนะคะนู่นนะคะเสื้อสีแดงอยู่ตรงนู้นนะคะ
ไม่ได้แปดโมงบ่ายละ
วันนี้นะคะก็จะคึกคักมากนะคะก็จะมี ชาวบ้านนะคะที่ได้ปลาจากข้างล่างแล้วก็ขึ้นมาขายด้านบนเนาะ นี่แหละค่ะ
กิโลก็
โอ้
โอ้
ดูดูดู
ขายโลเจ็ดสิบเนาะ
แปดสิบค่ะ
แปดสิบ ห้าแปดสี่สิบสี่ร้อยกันนี่ก็ได้กำไรอยู่
อืม
กับไรเลย
โอ้ โอ้ปากกระบะ
แล้วแต่เจ้านั่นน่ะ
กันห้าเนาะ
ค่าตัวนี่สี่ร้อยปลายละ
มันมีเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม
โอ้
เปิดอยู่ตั้งหลัง
สามร้อยเนี่ย
อันนี้ปลาอย่างไรเจ้าแม่
นี่ปลาบูค่ะโลร้อย
ปลาบูโอ
แต่ตัวนี้สี่ร้อยปลายแล้ว
้ โอ้ยโอ้ยตายละโอ้ย
นี่สี่สิบบาทแปดสี่สิบไปนี่ลูกไปนี่
โอ้
อันนี้ของเจ้ามันโดดหมดเจ้าแฟนได้
อืม
ตอนเจ้ามันโดดต้มตั้มต้มตั้มน่ะ
โอ
มันเขาจับบ่เป็นยังเนาะ
้
จำบ่เป็นอย่าง
จับมันใหญ่ขนาดนี้
สิบศอก
อันนั้นปลาอย่างนะเจ้าแม่ตัวใหญ่ๆฮั่น
ป่าบ้าเจ้า
ปลาบ้า
บ้าบ้า อ๋อ
อืม
แต่นี่ละ
เบิ้งป่าน้อยบ่มีห้อมป่ามีกิน
โอ้ใหญ่นี่เขาไปเนี่ยอย่างกินได้พวกนี้
อันนี้ปลาบู
หมดแล้ว
อืมเนาะ
ค่ะขีดสิบบาทแม่
อืม
ถ้าเจ้าไปขายบ้านเจ้าขีดสิบห้ากันนะ อันนี้เดี๋ยวเจ้าจะไปเห็นตีเจ้าจะเอาห้ามไปลงไว้
มันดอกคำใต้ได้
เดี๋ยวแป๊บสิ
วันนี้เอ๊ะแต่จะไปลง
เดี๋ยวเราเดินดูต่อข้างหน้านะคะ นี่แหละค่ะด้านล่างนะคะก็จะเป็นพี่ๆเขามาหาปลาหนองกันนะคะ แบบคือ กลุ่มไหนนี่คือก็ได้ปลากันหมดเลยนะคะตอนนี้
กินจะเป็นบ้านะ
สวัสดีเจ้าได้พงหรือยังป่าวันนี้
ยังพอได้
ยังบ่ได้เจอกันเจ้า
มาได้เลยวันนี้
โอ้ โอ้นี่นะคะ โห ตัวใหญ่มาก แม่ลงอย่างนี้เจ้าลงจำแหละ โอ้ขนาดลงจำนะเนี่ยนะ ลงปลากันตั้งแต่เช้าเลยนะคะมืดเลย คืออยู่ข้างบนนะคะบ้านหลังสี ฟ้าอยู่ตรงนู้นนะคะที่น้ำมนต์นอนกันเมื่อคืนนะคะ โอ้เรามาเจอแล้วนะคะเนี่ยปลาตัวใหญ่มากเลยค่ะ
ไปรถละไปรถ
ไป
ตัวหนังตัวนี้เนาะ ผักไว้
นี่แหละค่ะโอ้ ตัวใหญ่ขนาด
อันนี้มันเป็นปลาซิว
ไป
จะลำ
โอ้ จับไม่ไหวเลยค่ะเนี่ย
แปดสิบ
อืม
ขายวันที่เจ็ดสิบลูกอ่ะ
เจ็ดสิบก็ขายรถน้อย ขายไปเลย
แม่นี่ปลาอย่างนี้เจ้าตัวใหญ่ๆนี่ปลาในโอ้
ป่าไหนเจ้า
ตัวนี่กี่กิโลนี่แม่
เจ็ดโลสี่
เก้าสิบบาทน่ะ
เจ็ดโลสี่ปลาตัว
เก้าสิบบาท
แปดสิบเอออ่ะ อ่ะแปดสิบตาซื้อ
ป่าจะอีนี่นึ่งนะ
ตายมาแล้วเนี่ย เจ็ดโลสี่นะคะเนี่ย
ได้จำมาได้แห
แห บ่มีจำดอกแม่คอยยกมาแปะ
โอ้ อันนี้ยังลงอยู่กว่านี้เจ้าหรือว่าปอละลงอยู่เนาะเจ้า อันนี้นี่อุ้มแป้แล้วนะเจ็ดโลไป <laughs> ปไหวแล้วนะตัวใหญ่กันนะ
ได้
ฮะ ค่ะตอนนี้นะคะตัวสิบบาทนะคะเนี่ย ปอดเอาไปแย่ได้กินเนี่ยเจ้าแม่ป่านี่
เขาไปเรียก
ไปเลี้ยงอ๋อ
ได้ยินเปิ้นว่าจะจี้แปลงน้ำน้ำน้ำยาหนมเส้นละล้ำ
อืม ทุกคนคะเนี่ยค่ะปลาดูดหรือปลาช็อกเกอร์นะคะเนี่ยตัวละสิบบาทค่ะ อันนี้คือแบบว่าต้อง เอาไปทำอาหารแน่นอนเลยนะคะเนี่ย
เอาตึ้งตึ้งตึ้งสองคนจ้ะ
โอ้นี่ละค่ะ
คนละตัว
วันนี้ตัวละสอง โอ้
กิโลเก้าสิบตัวขาย เนาะ เอาตัวนี้ตัวเนาะ
มีชาวบ้านนะคะมาดูปลากันนะคะเยอะมากเลยค่ะ บางส่วนก็อ่า ยังหาปลากันอยู่บางส่วนก็ทยอยกลับกันบ้างแต่ตอนนี้นะคะปลาบึกน้ำมนต์ยังไม่เห็นนะคะ นี่แหละค่ะ แม่ค้าขายปลานะคะอยู่ด้านหน้าของเรานี่เอง
เบ้ ห้าสิบ
ขอหาปลาข้างบนนี้ก็จะเป็นตลาดนัดนะคะ ก็มีของขายเยอะแยะ เขาบอกว่าตรงติดศาลาฮะนะมีปลาบึกอะได้ซาวกว่ากิโลอะไม่ได้ไปดูเลยโมโหอยู่ตรงไหน ก็ข้างซะนั่นน่ะมันจะมีเอ่อ
แต่กำลังจะย้อนไปแล้วนะ
ก็ใช่ปะ
ไปย่างกิน
อืม เอาไก่เหรอ
เอา
คุณแช่มกินไก่เหรอ ไอ้มี่จะกินไก่ อืม
มันใช่มันจับตี
คือมันตัวใหญ่มากพวกไปแย่งกินไง บะมี เดี๋ยวต้องหาก่อนหาเมก้าคนสวยก่อนเพราะว่าจะมีก็ แต่ติ
วัน
อืม อันนั้นสมัยตัวปลาไนตัวเจ็ดโล
ที่อ้วนๆนั่นน่ะ
เออ
ไปหรือยังคนออกไปแล้วกัน
ถ่ายเรียบร้อยแล้วเนี่ยเนาะเนาะเจ็ดโลอ่ะ
อ้วนๆนั่นนะ
เจ็ดโลอ่ะ ใครได้ปลาบึกของอะไรแก ช่อง YouTube ก็มานะหาคนเมืองแสดงนู่นเป็นแก๊งเลย <laughs> กลุ่มแสดงหาคนเมือง
ตั้งกล้องกันเหรอ
ไหนไหนไหนไม่เห็นเลย
พวกเราหาแสดงอ่ะนะตั้งกล้องอ่ะนะ
อ๋อเออ เวียดนามกันเนี่ย โอ้ยตั้งขาพิเศษด้วยนะ
ตั้งในน้ำแล้วก็ขึ้นน้ำน้ำแล้วตั้ง
โอ้นี่อ๋อนี่ กลุ่มห้าคนเมือง มีทั้งคนมาซื้อปลาแล้วคนมาหาปลาอะไรมาเนี่ย
หาสอบหาหาเปิ้ลไก่ตัวนี้ ไหนนี่ก็
กระเจียนขาวๆออกมาแล้วนั่นน่ะ
ตอนไล่ดีมีไหน
เนาะ เราคงไม่ใช่เขาเขามาแล้วเหรอแชม กูไม่ใช่เขามาแล้วเหรอ ไปดูเขาเดนเนี่ยเสื้อสีชมพูอ่ะ
แป๊บหนึ่งนะพี่
เดี๋ยวเราต้องไปหาพี่แซกกันก่อนนะคะ ที่ก่อนที่เราจะกลับบ้านกันเนาะวันนี้นะคะ ก็แบบว่าเก็บภาพบรรยากาศนะคะ ที่หนองข่วงกันพอสมควรนะคะ ได้ปลากันก็เยอะมากเลยนะคะ วันนี้ โอ้โห นี่ค่ะ พี่ชายของเรา
นี่แต่บัลเลิกกลาง เลิกห่อกลางก็น่า
กุมเบาอย่างนี้แช่ม
ไอ้ฮานวันติดไหว้มันเลย
เอ้าไปไหนละ กันอู้อยู่คนเดียวเร็ว <laughs> กุมเบาๆอย่างเนี้ย <laughs> เป็นสูง
บีม ปิ๊กบ้านเลยกัน
สวัสดีเจ้าเป็นได้ของไอ้
นี่เราได้ประมาณสามร้อยโลนะครับ
สามร้อยโลโอ้สุดยอดเลย
วันนี้เอาทีมงานแค่ full option มาประมาณหกคน
อันนี้ทีมงานหมดเลยเนาะเจ้าทีมงานช่างแซกเนาะ
แต่เมื่อคืนเรือกันที่ร้อยไป
เจ้า โอ้
มาเบิ้งเลยอ่ะ ตัวใหญ่อ่ะ ปล่อยเราซะ ปล่อยไปแง่เลยครับ
หอยจะมีก็จ้ะ
เดี๋ยวไปแกงส้มปลา
เจ้า
ลองล้ำ
อร่อยเลยนะเจ้าเนาะ
ไปปลานิ้นตัวใหญ่นะ
เจ้า อันนี้ใหญ่สุดนี่เห็นประมาณสักสิบโลอ่ะตั้งฟังพุ่นอ่ะ
ที่ปลาเบื้อเข้า
ปลาใน
สองร้อยโลมันน้อยไปเลยปล่อยไปเนี่ย
อันนั้นวะ อันนี้อันนี้รอแบบป้อนี่ใจบุญด้วยนะ นุ่นนุ่น
มันตัวไปใหญ่เลยปล่อยไปเนี่ยสองร้อยกว่าโล
อืม สองร้อยโลนี่ป่าก็แห ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ น้ำมนต์ออนไลน์นะคะ ก็ได้เก็บภาพบรรยากาศนะคะ รอบๆหนองขวงที่นี่นะคะโอ้โหคึกคักมากค่ะชาวบ้านนะคะ ก็หาปลานะคะ นักหาปลาทั้งหลายนะคะโอ้โหเยอะมากวันนี้นะคะ ได้จากตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปขายสดๆกันด้านบนเลยนะคะ วันนี้นะคะน้ำมนต์ออนไลน์สายกินเที่ยวนะคะ ก็ได้พาเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยวที่หนองขวงเนาะดูปลาเยอะมากเลยนะคะ คลิปหน้านะคะน้ำมนต์ออนไลน์สายกินเที่ยวนะคะ จะไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ก็ติดตามนะคะน้ำมนต์ออนไลน์สายกินเที่ยวด้วยค่ะ